ก็ขอบคุณแซนด์รีสอร์ทมาเก๊านะคะ ที่วันนี้ชวนไปกินข้าวที่ร้านฮาโอมาสุขุมวิท สามสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารอินเดียที่ได้รับมิชลินสตาร์ นอกจากไปเข้าร่วมงานแล้วเนี่ย ก็ยังได้รับอันนี้มาด้วย ซึ่งแบบน่ารักมากเลยนะคะ จากแซนด์รีสอร์ทมาเก๊า เดี๋ยวดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ
นี่ก็จะเป็นถุง
Venetian Parisian Londoner นะคะ ซึ่งเป็นโครงการของแซนด์รีสอร์ทมาเก๊าตั้งอยู่ที่มาเก๊าค่ะ ถ้าเกิดใครจะไปจัดงานหรือว่าใครจะไปเที่ยวนะคะ ก็ไปได้เลยที่สถานที่มี
Entertainment มีเกมให้เล่น มีโรงหนังข้างใน มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับกับสันทนาการนะคะ ทุกอย่าง ส่วนอันนี้ก็เป็น Special Tea Blend นะคะ เป็น
ชารสลิ้นจี่
ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต เป็นขนมปัง ขนมปัง shortbread รสส้มนะคะ
ลอนดอนเนอร์มาเก๊าค่ะ ก็ใน
นี้ก็มีเอ่อกล้วยไม้เล็กๆน้อยๆเป็นกิมมิคด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ